เส้นโซบะยาย
สุด
โคตรอร่อย
โคตรมาโคตรเอา
สุนีห่อ7 บาทครับ
พอ7 บาทแม่มึงไงควายเท่ากับรถมาแต่งคันนึงอ่ะเส้นโซบะกูอ่ะ
ใช่ไหมพี่ราม เล่นจอ
เหมือนนั่งดูควายกินหญ้า
เหมือนซับจะหมดเลย
ควายกินยากแม่มึงควาย
มันหมดเดือนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มึงเคยแดกหรือเปล่าเส้นโซบะ
ในรูปนิ่งตัวจริง
Crazy Shit.
คนดูมึงดูดิโคตรน่าแดกอ่ะเนี่ย
พวกมึงก็ไปหาด่าเขาเน
มีติ้งวันไหนครับ วันที่
เนี่ยเห็นไหม
อะเขาแค่เล่นเกมให้ดูเฉยทำ
27 ถึง 30
เฮีย
อาชีพสุจริตเนอะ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 อีสุนีกระหรี่
ดูดิเนี่ยเฮ้ยแม่มึงอ่ะ
เออ
เส้นโซบะเหนียวนุ่มดูดิโคตรน่าแดกอ่ะ
พี่ศรรามรู้จักคำว่าหำตงไหมครับ
โซบะอีเด
โอ้ก็บอกพี่
หำตงตงตง
โซเบะ
เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับดูดิ
ตงพี่ศรรามหำตง
รักพี่รามนะคะอย่าเป็นเมียค่ะ
เส้นเหนียวนุ่มเส้นแบบอย่างได้อ่ะ
เส้นเหนียวนุ่ม
เดี๋ยวกูจะลองกินนะ
มันแพงไม่ใช่เหรอพี่
Happy Birthday ครับ มีความสุขมากๆนะครับพี่ราม
พี่มันแบบมันราคาแบบเป็นพันเลยไม่ใช่พี่มื้อนั้นอะ
ตะโกนว่าอีเหี้ยอ้อยหน่อยครับ
อืม
พี่ศรรามเขาบอกพี่มีแฟนอยู่แคน UFO
ฮะ
อืม
สุนีอีสุนีอีสุนีอี
อ่านเม้นหน่อยครับ
เนี่ยใกล้ถึงแล้วนี่
สุนีอีสุนีอีสุนีอีสุนี
อืม
27
อีสุนีอีสุนี
อร่อย
วันที่27อะไรเงี้ย ถ้าเปิดแล้วนี่
ผมว่าพี่แม่งหล่อกว่า
เดี๋ยว
เราดูไลฟ์สดอ่ะแล้วผมก็ไลฟ์สดกับ
เดิมนะจริง FC นะครับ
ดูไลฟ์สดอะไลฟ์สดอะ K2K อะ ไลฟ์สด K2K รวมตัวเลยเดี๋ยวผมกระทืบ
อร่อยอ่ะ
ตามึงเป็นไร
ศรรามให้ดู
พ่อมึงอ่ะ
พาอีสุนี
ไม่ใช่ครับ
กระทืบกู
ดูหนังเอ็ก
เดี๋ยวผมจะกราบศรราม
ไอ้สัส
หรอ
ให้ดูครับผมพูดผิด
เออ เฮีย
พี่
แม่งแดกโซบะไม่ได้เลยว่ะ
โซบะอีเดโ
กีไปมีติ้ง
ยามได้ตดสดชื่นรื่นรูตูดเอ็น
ซบะอันนั้นห่อละพันไม่ใช่เหรอพี่
ห่อละ 6ครับ
ยามได้สูดกลิ่นตดช่างสดใส
ฮะ
6 บาท
เอ็นยาม
6 บาท
เฮ้ยเฮีย
ได้ตดไม่ได้ตดหมดหัวใจเอ็นยามตด
ตดบ้าตดแม่มึงกูแดกข้าวอยู่ยัดแม่
ใครตบพี่ศรราม
สุนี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 
กินตดยังตดใส่
แต่ว่าพี่
สุนี
เฮียอะไร
พี่ซีครับสวัสดีครับรอดูอยู่นะอู้
สุนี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 
ครับขอบคุณครับ
ฝากบอกศรรามเลยครับ
ดีครับนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับ
กูเจอ
เดือ
พี่
สุนีดู
เขาอร่อยอ่ะ
FC พี่คิงหยอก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 อีกสุน
พี่อิมแพคกำลังเศร้าตะโกนทั้งคู่
ี
ชื่อเพลงถึงแม้ไม่ได้ครอบครองครับ
ครับ พี่ศรรามบอกอ๋อ ศรรามเขาอาบน้ำทุกวัน
พี่ปื้มไม่ได้ไปเที่ยวครับ
อืม
เขา
อี
อืม
อาบในอ่างอาโกชิ
สุนีอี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 สุน
อืมร้อน
ใช่ป่ะพี่
ี
มีส่วนก็อร่อยอ่ะเฮีย เป็นโซบะก็เข้มข้น
อาบในคลองประปา
รักนะสุน
อาบในคลองประปา
ี
ที่ครอบครองเปิดเฟซมองก็ยังดี
โอ้ยยังไม่ได้เล่นอะไรวอร์มมัน
เป็นโซบะก็เข้มข้น
รถอะไรนะพี่
เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่อง
เป็นโซบะก็เข้มข้น เป็นโซบะก็เข้มข้น
อีสุนีสัตว์เดรัจฉานอีเปรต
พี่ราม
ซิงโซบะเหรอพี่
เก๋ก็อยู่ส่วนเก๋อีเท่าหัวงูชอบอีลูกกระเท
สวยเลย
อืม
ย
โซบะมัน
อ้าวไม่ควาย
ตาดูหน่อยเล่นราคาสู้ไม่ได้ครับ
พี่ผมถามราคาหน่อยเท่าไหร่พี่
พี่ศรรามครับเย็ดกับกระเทยให้ผมดูหน่อยครับหรือเอากับอี
พี่รามราคาเท่าไหร่
ฮะ
สุนีอีสุนีอีสุนีหรือพ่องมึงก็ได้
ราคาเท่าไหร่พี่ที่พี่กินน่ะ
มันเป็นห่อ
อ๋อเท่าไหร่พี่
ไม่รู้อ่ะเห็นเขาไปซื้อมาที่ญี่ปุ่น
ยามได้ตดสดชื่นรื่นรูตูดเอ็นยามได้สูดกลิ่น
เท่าไหร่พี่
กี่พันนะ
6 บาท
ตดช่างสดใสเอ็นยามได้ตดไม่
พี่ซองละกี่พัน
ประมาณ
ได้ตดหมดหัวใจ
เดี๋ยวผมฟัง
400,000 วอน 400,000 วอน
เอ็นยาม
เปิดหน้า Impact
สวัสดีครับพี่ศรราม
หล่อจังครับพี่ศรราสุนีสุน
ครับสวัสดีครับเพิ่งมาดูครั้งแรกครับสวัสดีครับพี่
พี่สุดที่ love
ี
ศรรามทำไมใส่เสื้อตัวเดิมทุกวันเลยครับ
พี่เปิ้ลไม่ได้ตีครับอายุ
เฮ้ยกูตาย
อายุ
ว้าว
มาม่าสนีวัว
นี่รอยให้ แรก
ศรรามแอบตีตูดลิงบาบูน
พี่ไม่ทำต้นตีนอะไรเลยอ่ะ
กินแต่ข้าวข้าวติดคอตายนะอีซุนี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 
ขอบคุณ
ใครกินแต่ข้าวครับไอ้
อีซุนีอีซุ
โดเนท5
ควาย
นีอีซุนีอีซุนี
บาทด้วยนะครับ
ใคร
เดี๋ยวผม
อีซุนี
กินแต่ข้าวครับ
ใส่ละฮะ
กูกินโซบะครับ
ช่องโดเนท55
ขอเน้นที่คิ้วนะไอ้ควายอีซุ
โซ
กด
นีอ
บะ
ไลค์ให้หน่อยนะครับทุกคนกดไลค์ให้หน่อย
า
ดูดิคนหน้าแดกอ่ะ
อาหารแพง
ขอบคุณได้ครับ
ดูดิ
5 7 7
เส้นข้นเหนียวนุ่มอ่ะ
ใช่
ทำไมพี่ศรรามกินแต่ของหรูอ่ะ
ก็กินครับพอดีรวย
เฮ้ยทำไม
ยำได้ตดสดชื่นรื่นรูตูด
รหัสผมไม่ขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ
อยู่ไหนรามบนบ้านเหรอ
เอ็นยำได้สูดกลิ่นตดช่างสดใสเอ็นยำได้ตดไม่ได้ตดหมดหัวใจเอ็นยำ
เดี๋ยวผมเอาโดเนทขึ้นจอแป๊บนึง โดเนท
สุนีอีเดนมนุษย์ขอให้สุนีลงอเวจีมหานรกขุมที่10อีชาติชั่ว
ว้าวเข้ามาเวทีกลุ่มที่10ปิ่มนรกไอ้เหี้ย
ฟุกฝาก พี่ ฝากบอกพี่นับหน่อยครับว่ารักพี่ฟุก
หน้า
น้องๆมี
โอเค
กูหน้ากูหน้ากูหน้า
ตัว
ผมเรียบร้อยผมใส่ละเรียบร้อย
กูหน้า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 กู
หน้ากูก็หน้ามึงไงครับ
สุนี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 อา
พี่ FC พี่ฟุกครับขอบคุณครับ
ทำไมพี่ศรรามหน้าฮีจังคะหน้าเหมือนลิงบาบูนด้วย
แอด นี่ค่อยเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ถ้าแอด
พ่อมือขวาหน้าเหมือนบาบู
เมื่อไหร่ไม่ขึ้นเลยไม่มีเลยเดโด500
ก็หน่อยอ่ะ
มีเหรอ
พี่ขอบคุณครับมันหน่วงอ่ะ
ไม่ขึ้นเลย ขึ้นจอ
เหมือนนั่งดูควาย
เหมือนซับ
เดี๋ยวมาดู
กินหญ้า
จะหมดเลย
ควายกินยากแม่มึงควาย
มันหมดเดือนหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
มึงเคยแดกหรือเปล่าไม่โซบะ
จะรูปนิ่งตัวจริงพี่นะ
ฮะ ยิงก่อนแม่งไม่ได้ยิงเลย
บอกเส้นมาม่ากูพูดว่าโซบะมันยังไม่รู้จักกันเลย
ไอเต้าควายสุนีสุนีสุนี
อ้าวสอนรามตายเหรอ
เฮ้ย
สุนีอี
อุ้ย
เฮ้ย
ชาติชั่วชอบเย็ดกับหมาชอบคุยหมาเหี่ยวเหี่ยวขอให้แม่มึงโดนควยกรอกปากตายอีเดนมนุษย์
โดนสไนด์ เฮียเห็น
พ่อมึงเรียนมนุษย์
ASMR ลิงบาบูนแดกมาม่ายำสถุน
มาม่ายำอะไรครับเป็นโซบะ
โอ้ยจะตาย
ถ้าเธอชอบธรรมชาติสุนีดอ้ก
โอ
สวย
มากเธอชอบไหม
สวยห่าอะไร ปัญญาอ่อนอะไรเห็นกูได้ไงวะ
มึงด่าใครตัด
แล้วมึงเป็นควยเลย
FC พี่ศรรามนะครับดู
ไอ้เหี้ยปากดีเหรอ
ขอโทษพี่
พี่มานานแล้วครับขอให้พี่เจริญเจริญลง
สวัสดีครับพี่ฟุกสวัสดีครับ เดินเข้าดิสหน่อยครับเข้าไปไหนครับสลัมตกเขาหนอตาย
เจริญเจริญลงแม่มึงอะขอให้พี่เจริญเจริญลง
โดนเมินนิดไม่ได้เมิน ดิสอยู่ไหนเหมือนเดิมผมเมื่อกี้ผมใส่เนี่ยคิดถึงมุกไหมหายไปนาน
แบมแบมเวอร์ชั่นลิงบาบูนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
ครับผมไปไหนมา โดนไปแล้ว 500
โอ้ยแล้วมัน
เครื่องหมายตัว
บาทแม่พี่
แหลกอะไรแล้วมัน
หนอน
ใช่เหรอ
แหลกอะไรโอ้
เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่อง
โดมาจริงเหรอ 500 มันไม่เห็นมี
ได้
ไม่มีแข่งซีเหรอครับไม่มีครับวันนี้มีโปรลีกครับ
มันยิงได้ไงวะโคตรไว
เดินเข้าดิสหน่อยครับสอนรามกำลัง
ผมรักพี่ครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่รวยคาม
ขึ้นบนหินแล้วพลาดลื่น เข้าดู
คนดูนี่มันเลวเหมือนมึงเลยเนาะ พี่อ่ะ
มันเสียงอะไรเสียงมันหลอนเนาะ
อีกนิดเดียวเองเป็นตัวบากก็จะหมดแล้ว
ผมหน่วงว่ะพี่มันแหลกอ่ะ
โซบะ
ก็อร่อยอ่ะ
ศรรามอายุเท่าไหร่ครับ 32 ครับ
อีสุนีแดกล่อหน้าหาพ่อมึงหรอกู
34
อ๋อ 34
หิวอีสัตว์
ไปจ้า
ที่มาม่ารสหีวัวไอหน้าเฮียอา
สไน ตี้อิมแพคหน่อยสไนอิมแพค
เฮ้ยอะไรอ่ะแหลกอะไรอ่ะโอ้
กลิ่นตดหอมหอมต้องกลิ่นอีสุน
แหลกอะไรอ่ะ
ี
เออเมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เส้นโซบะที่พี่ศรรามกินแม่เขาซื้อมาจากญี่ปุ่นราคาเท่ารถมัสเตง1
พี่เพิ่มอายุเท่าไหร่ครับ 19ครับ ขอถามอีกรอบพี่จำ
คัน
ศรราม
โอ้โหน้องชายมันก็พูดไป
หินต
เออ
ายหมด
พี่ควันหายอ้าวควายไม่หัน
โคตรหน่วงเลย ผมขอรีบูแป๊บนึง
ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเมื่อกี้ผมเติม OTP อยู่
โคตรหน่วงหน่วงจริง support ไปทักสอบครับ
แล้วแบบ skill ตัวผมมันก็ไม่ได้แบบ
ต้มมาม่าแป๊บ
ขอรีบูแป๊บนึงครับผมโคตรหน่วงเลย
นี่ด้วย ผมไปเปลี่ยน skill กัน ตอนนี้โคตรสุด
เส้นโซบะยาย
โคตรอร่อย
โคตรมาโคตรเอา
สุนีห่อ7 บาทครับ
พอ7 บาทแม่มึงไอ้ควายถ้ากับรถมาแต่งคันหนึ่งอ่ะเป็นตัวบากกว่า
ใช่ไหมพี่ราม ใช่ไหมพี่ราม
ใช่ครับน้อง
เรื่องดับหน่อยโอเคครับนี่แบบ
ดูศรามเหมือนคนบ้าลองทำท่าบ้าบ้าให้ดูหน่อยครับแบบลิงกระโดดลงสู่แม่น้ำคงคา
แฟนบอกเลิกอากระโดดยิงพี่ได้ อากระโดดยิงได้ใช่เหรอเขาบอกอากระโดดยิงได้
ใช่เหรอ
55,000
เฮ้ยจำ
ใช่ครับ
ทำไม่เป็นครับน้อง
กันได้ไหมครับสวัสดีครับอิงสวัสดีครับ
ถ้าฮีของอีสุนีโดนกูรุม
สวัสดีน้องยิวครับ
อายุ
1,000 คณะ
ไอ้บักจัด
คนดูสอนรามเล่นไม่รู้รุ่น
ฮีจะมีความกว้างเท่าไหร่สุนีอีชาติชั่วอีชอบดอหมาเหี่ยวเหี่ยวสัน
ครับมีจำชื่อได้ใช่ มันยุบตี้ไอ้ราม
พี่ศรรามอายุ34จริงป่ะเขาถามอ่ะ
ใช่ ครับ
นี่แผนโดนแฟนบอกเลิก
อย่าไปด่าชื่อแม่พี่เขาเลยครับอีสุนี
แล้วมันไม่เข้ามา ไอ้ราม ราม อ๋อดูมันเด็กก็
รามเอ้ย เก็บเส้นโซบะมันป่ะวะพี่
โอ้ ใช่เหรอ
หน้าล่อเหมือนแบมแบมเอ้ยแบมบาบูน
พี่แจ๊สเปอร์เขาแข่งวันไหนเองอะพี่
แข่งวันจันทร์ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เล่นอะไรนะที่ว่า